สวัสดีครับ มวยไทยคำปอยร้อยเรื่อง EP ที่ 765 คลิปนี้พบกับนาบิลไทยปะทะนาบิลเขมรระหว่างนาบิล วีนั่มมวยไทย ลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสปะทะกับนักชกซุปเปอร์สตาร์จากกัมพูชาเอ็มเพชรภูทอง หรือเอ็มเพชรภูทอง ภ.หลักบุญ เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2565 หรือ 2022 เป็นคู่ประกอบรายการในศึกราชดำเนิน พิกัดน้ำหนัก 135 ปอนด์หรือ 61.2 กิโลกรัมกติกามวยไทย 3 ยก ยกละ 3 นาที เพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยสารเป็นครั้งคราวพร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา ขอแนะนำช่องใหม่ ดูก่อนนอน ท่านจะหลับสบาย
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง DARKCAST พอดแคสต์แนวหลอน ที่จะพาคุณดำดิ่ง สู่เรื่องเล่าจากเงามืด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ อย่าตกใจว่าหนังผีอีกนะเนี่ย คลิปมวยครับ คลิปมวยอ้าวสูงยาวเขาดีทั้งคู่ เสาทรเลขปะทะกับเสาไฟฟ้า <laughs> ลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสก็กางเกงดำ นาบิลอานาน หรือ นาบิลวีนั่มมวยไทยนั่นเอง เป็นยังไงนะตอนนู้นเมื่อ3 ปีที่แล้วเนาะก็โดยประมาณนั้นนะอายุก็18 ปีเท่ากัน ส่วนสูงของเราร้อยกว่านิดนึง ส่วนเอ็มเพชรภูทองนี่หรือเอ็มเพชรภูทองพอหลักบุญนี่ก็สูง185อ้าว ส่วนนาบิลของเราก็187สูงต่ำกว่ากัน2 เซนปัจจุบันนี้นาบิลก็แม่ น่าจะ192แล้วครับท่านผู้ชม193หรือ94แล้วก็ไม่รู้ตอนนี้น่าจะยาวเลยแหละ หนึ่งเดียวในประเทศไทยของเรานักมวยขนาดนี้ นะวันนั้นที่ราชดำเนินยังไม่มีข้อพิพาทระหว่างมวยไทยกับกุนขแมร์ เป็นยังไงเขาก้าวเข้ามาสู่หลัก ระดับแนวหน้าของเวทีมาตรฐาน ไม่ธรรมดาสมัยก่อนเนาะ นาบิลเนี่ยก็ถือว่า เป็นไฟใหม่ๆของเขาอยู่ที่ จะมาต่อยในระดับนี้เป็นยังไง แม่ ถ้าบอกว่าอยากจะดูนัดล้างตาแม่มันคนละเลเวลแล้วนะปัจจุบันเนี่ย นาบิลของเราเนี่ยขนาดซุปเปอร์เล็กผัดกันแพ้ชนะมาแล้ว โดนมาแล้ว นาทีนี้ คือคงกินยากอยู่แล้วแหละ เพราะเฉพาะค่าตัวนี่ต่างกันเยอะ หลักล้านกับหลัก8,000น่ะอ้าวไม่เกิน 10,000น่ะ สำหรับเอ็มปัจจุบันนี้เข้าเมืองไทยไม่ได้แล้วไปหากินอยู่นู่นแหละ หากินที่บ้านเกิดตัวเองนั่นแหละคงจะไม่รับมารีแมตช์กันใหม่เป็นยังไงโอ้โหสูงยาวเขาดี นักมวยต่างคนก็ใช้เข่ากันได้ดีนะเนี่ยแต่งานนี้เป็นยังไงกินหมัดไปก่อนอ้าวเอ็มก็ไม่ลดละก็เข้ามาตอบโต้เหมือนกัน โอ้โหสูงต่างกันแค่2 เซนนี่ดูไม่แตกต่างเลยซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โห หน้าสั่น น้ำกระจายครับท่านผู้ชม ยังไงยังขยับเข้าหาอยู่ ขยับเข้าหาแม่ออกจังหวะกันยากเหลือเกิน นานๆที่จะได้เจอมวยแบบประมาณเดียวกันน่ะสูงยาวเข่าดีกันทั้งคู่ ปกติทั้งคู่นี้ต่อยมีแต่ ประมาณว่ามีแต่คนเตี้ยกว่าต่ำกว่าโอ้โห ด้วยความมั่นใจอยู่คะแนนเป็นยังไงออกมาให้เห็นเลยนะคะแนนของราชดำเนินเนี่ยออกมาให้เห็น แบบรู้กันเลยว่าใครคะแนนนำในยกแรกอย่างนี้ ไหนดูซิ มาหรือยังคะแนน เอาขึ้นยก2โอ้โห10-9นาบิลเป็นต่ออยู่ครับ10-9ยังไงเอ็มรู้แล้ว พอรู้อยู่แล้วเนี่ยคะแนนมาแบบนี้ตัวเองต้องเดินเข้าแลกแล้วยังไง แลกก็แลกรอจังหวะอยู่แล้ว นาบิลก็รอจังหวะอยู่แล้วปักปักเข้าไปล็อกแยกกันยังวะสัวแยกกันยังวะ กรรมการพูดเพราะ อย่าก็หายอีกแล้ว เอ็มรอไม่ไหวแล้วเอ็มเพชรภูทอง รู้โอ้โห ปลายเท้าปลายคางใส่ปลายเท้า ยังไงปั๊บปั๊บปั๊บยัง รอจังหวะจะเสียบเข่ากึ่งเข่ากึ่งเตะ นาบิลก็ไม่ถอยมากรอจังหวะอยู่ โอ้โหไอ้หนุ่มผมทองมวยยาวเข่าดีด้วยโอ้ย น่าเสียดายนะถ้าไม่มีข้อพิพาท ก็อาจจะมีไปถึงนู่นแหละวันแชมเปี้ยนชิพได้เอาสิเอายังไงยังไง มาสะสมบารมีอยู่เมืองไทยมาอยู่ในค่ายมวยไทยเราอยู่หลายปีสำหรับเอ็มเพชรภูทอง ยัง ปัก เดินเข้าหา เดินเข้าหาโอ้โห โอ้ยรู้คะแนนไปลองก็เข้าแล้วเข้าแล้วล็อกแล้ว แยกกันยังวะ นี่ปลายยกหรือเปล่าเนี่ยกลางยก2อยู่ครับท่านผู้ชม ต่อยกัน3ยก ยังจะรีแมตช์นี่ไม่ได้แล้วคนละเลเวลคนละระดับเราต่อยที่ ONE Championship พูด ONE Championship ลิ้นก็พันกันอะไรกันนักคุณคำปอย นาบิลต่อย ONE Championship นี่หลักล้านครับท่านผู้ชม ล้านกว่าๆส่วนนักมวยเขมรต่อยกันยัง สูงไม่เกิน 10,000 นะ ตามธรรมดาอยู่ที่ 8,000 เอาสิคนละเลเวล เอาอะไรมาชนกันอีก ก็อย่าพอหา โอ้โหบ้องหู นี่นักมวยฝรั่งที่คิดว่า เจ๋งๆเนี่ย โดนนาบิลน็อกมาแล้วเป็นยังไงที่มีชื่อว่านิโคคารินโลยังโดนน็อกมาแล้ว นั่นน่ะสิ น่าเสียดาย งานนี้ต่อยไฟล่าสุด ไม่มีการให้คะแนน มันออกจากฟาวกันไปก็เลยไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ไม่งั้นก็ หลังตำแหน่งขึ้นไปอีกสูงเลยสำหรับนาบิลใน ONE Championship โอ้โหลูกนี้ยังไงยังไงโอ้โหเสียเลยเลยเลยโอ้โหปลายยกละครั้งหมดพอดีเอาพี่เลี้ยงยาเขานับก่อน <laughs> แล้วครั้งหมดยกพอดีครับท่านผู้ชมโอ้โห ลูก back kick ตอนนี้เสียอาการไปเลยโดนหมัดสวนเข้าไป เซเละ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 ก้นขี้ถังเลย <laughs> เอาไม่เป็นไรแก้สถานการณ์ตอนนี้แม่ ยกที่1 10-9เราเป็นต่อยกที่2นี่เขาเป็นต่อเอ้า8-10โอ้ยคะแนนเป็นรอง เพราะฉะนั้นมีอย่างเดียวเราต้องได้นับนาบิลต้องได้นับถึงจะชนะนะ ถ้าไม่ชนะหรือหมายถึงว่าไม่ได้นับเนี่ยก็หมายถึงว่าชนะคะแนนในยกนี้ก็จะออกมาเสมอทันทีเอาสิเอาสิงานนี้มีลุ้น มีลุ้นแล้วครับถ้าเกิดได้นับอีกนี่เอ็มก็ สวยเลยนะถ้าได้นับอีก แต่งานนี้มีอย่างเดียวต่อยครบยกเนี่ยคะแนนต้องนำนะ ถึงจะได้เสมอ แต่ถ้าคะแนนออกมาเท่ากันก็เอ็มก็เป็นฝ่ายชนะอีกโอ้โหมีภาษีเป็นต่อเยอะแยกกันยังวะ แยก เอาอย่างละเดินเข้าหา เดินเข้าหารู้คะแนนเป็นรอง เอาตอนนี้2ยกเรา ตามอยู่1แต้ม เอาสิ ยกนี้ต้องนำมา ถ้าได้9-10ก็เสมอกันมีอย่างหนึ่งที่จะต้องชนะมีนับเท่านั้นถึงจะไม่น็อกขอให้ได้นับ เอาเดินเข้าหา เดินเข้าก่อนโดนคะแนนเป็นรองอยู่ปักเข้าไปจะไปไหนเอาเอ็มศอกเอาไม่ใช่ <laughs> นาดาวศอก โอ้โห นาบินดินาดาวที่ไหนเราโอ้คุณกำปอยชักมั่ว <laughs> นาบิวเดินเข้าหา เดินเข้าหาปักปัก ยังเราล็อกไว้ก่อนแยกกันยังว่า แยกสัว การนิ่มเหลือเกินปักเข้าไปขี้โพ่ไปที่หนึ่ง เอาเป้าใหญ่ดีกว่า เดินเข้าหาดูด้วยสายตาก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชม ว่าคะแนนตอนนี้ยกนี้เราเป็นยังไงนำไหม เลขนาทีเดียวปั๊บซอยยิกยิกซอยยิกยิก โอ้โหเสาโทรเลขกับเสา ไฟฟ้าเจอกันเอาสิเดินเข้าหา เดินเข้าหาคะแนนเป็นรองเหรอปักปักอ้าวถ้าคะแนนยกนี้ ชนะนะก็คงจะเป็น10-9อย่างเงี้ย ก็จะออกมาเสมอกันเพราะว่าคะแนนเนี่ยให้ยกต่อยกอยู่แล้ว เดินก็หาราชดำเนินปักโอ้โห เป็นแผลเวอร์วะ ไม่โดนหน้าแต่โดนอากาศ อยากว่าหาแล้วหน้ามีเสียบเข่ายาวๆ เดินก็หาบทขยี้ถีบนำแล้วก็ล็อกเสียบเสียบเป็นยังไงเอ็มแยกกันยังว่าแยกสัวกันยังว่าแยก กรรมการสับมือชกต่อ นาบิลรู้ว่าคะแนนเป็นรองเดินเข้าอย่างเดียว ปลายยกแล้วครับท่านผู้ชมปักปักอ้าวโอ้โหศอก ระยะประชิดโอ้หมดยกโอ้โห เป็นยังไงมาฟังมาดูคะแนนฮะ ยกต่างยกมือก็สมันเกอเสมอกันครับท่านผู้ชมตามนั้นเลย ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ